สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้นะคะ ลูกอ๊อดกับพาพี่น้องนะคะ มาเบิงลูกอ๊อดนะคะงวดสุดท้ายของปี 2564 นะคะ พี่น้อง ตอนนี้กะทางลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะกะเลิกเพาะแล้วนะคะ เพื่อที่จะพักพ่อแม่พันธุ์นะคะ ไว้เพื่อที่จะไว้ผสมพันธุ์ปีหน้านะคะ ก็คือเริ่มต้นปี 65 นะคะ 2565 นะคะ พี่น้อง มื้อนี้นะคะ ลูกอ๊อดก็เลยพาพี่น้องนะคะ มาเบิงฮวกนะคะ มาเบิงลูกอ๊อดนะคะงวดสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าพี่น้องท่านใดนะคะ อยากได้ไปใส่เบ็ดนะคะ กะมาที่ฟาร์มได้เลยนะคะ ลูกค้าที่อยู่แถวนี้นะคะ กะมาซื้อเอานะคะ พี่น้อง ตอนนี้กะกำลังใหญ่นะคะเฮาก็สิสอนให้นะคะกำลังใส่เบ็ดได้พอดีนะคะ พี่น้องเหลือบ่หลายนะคะ เมื่อเช้านี้ก็มีคนมาซื้อไปแล้วนะคะ พี่น้องก็เริ่มทยอยซื้อไปแล้วนะคะ เพราะว่าลูกอ๊อดก็สิขายให้เบิดนะคะ พี่น้อง เพราะว่ามันเหลืองวดสุดท้ายแล้วเนาะนะคะก็บ่ได้เอาไว้นะคะ ส่วนมากนะคะ ลูกค้ากะสิอยู่แถวบ้านนะคะ เพื่อที่จะเอาไปใส่เบ็ดนะคะ เขาก็สิซื้อประมาณโลเป็นขีดนะคะ2ขีดบ้าง3ขีดบ้างนะคะกะให้พี่น้องนะคะได้เลือกเอานะคะ พี่น้องว่าสิเอาจักขีดเนาะนะคะ ส่วนราคาตอนนี้นะคะลูกอ๊อดก็บ่ได้ตั้งนะคะ แต่ว่าเห็นเขาขายขีดละ50บาทนะคะกะคงจะบ่ได้ขายขนาดนั้นนะคะ ถ้าจะขายก็ประมาณขีดละ40บาทนะคะ พี่น้อง เพราะว่าให้เพิ่นเอาไปใส่เบ็ดซะมากกว่านะคะ เพราะว่าถ้าปลายฤดูแบบนี้นะคะก็บ่แนะนำนะคะ ให้เพิ่นไปเลี้ยงเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ผู้ใดที่เพิ่นมักกิจกรรมนะคะ ใส่เบ็ดนะคะ ให้เพิ่นมาซื้อเอาไปใส่นะคะ พี่น้อง ก็คือสิพยายามขายให้มันเบิดเลยนะคะ เพราะว่ามันปลายฤดูกาลแล้วนะคะ ลูกอ๊อดก็สิได้พักพ่อแม่พันธุ์ต่อไปนะคะ พี่น้อง เหลือบ่หลายนะคะ พี่น้อง เหลือถ้ากะด้วยสายตานี่ก็เหลือประมาณบ่ถึง10โลดอกนะคะ ประมาณ5โลเท่านั้นล่ะนะคะ พี่น้องมันบ่ใหญ่เนาะแล้วมันก็เป็นบางนำแล้วมันก็ตายไปนำนะคะ เพราะว่าพอมันหลาแล้วมันบ่ค่อยจะแข็งแรงนะคะก็เลยเฮ็ดให้มันตายไปนำในแต่ละมื้อนะคะ พี่น้อง อาจจะแนมเห็นแหน่บ่แนมเห็นแหน่นะคะ พี่น้องกับมันวิ่งเนาะมันบ่อยู่กับที่นะคะ มันก็สิ แนมเห็นแน่นะคะ เพราะในขณะนี้ก็ประมาณกันยาแล้วนะคะ ตุลานะคะ ขออภัย ตุลาแล้วนะคะ กะพักอีกประมาณสัก 5 เดือนนะคะ ก็จะเป็นพฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภา มีนานะคะ ก็ประมาณ 5 เดือนนะคะ ก็จั่งสิเริ่มเพาะพันธุ์อีกทีหนึ่งนะคะพี่น้อง ออมก็สิมักหมุนอยู่นำขี้ตมนะคะ ฝากนะคะพี่น้องท่านใดนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้นำนะคะ พี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ จากทางลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะ ที่ลงไปในแต่ละคลิปนะคะ พี่น้อง ผู้ใดที่สนใจนะคะ ในการเลี้ยงกบนะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกในการผสมพันธุ์ หรือว่าในการเพาะเลี้ยง ในการฟักไข่นะคะ พี่น้องก็สามารถสอบถามนะคะ ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ พี่น้อง แล้วก็สามารถดูคลิปย้อนหลังนะคะ ทาง YouTube Channel นะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบ แล้วก็แฟนเพจนะคะ Facebook แฟนเพจนะคะ พี่น้อง ลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะ ก็ฝากไว้นำกันแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ลูกอ๊อดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะนะคะ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ